สวัสดีครับพ่อเซียนภูเขียวครับ
สวัสดีครับบุญโชค
โอ้ยเป็นจังไดพ่อ เลขในตารางเขาอยู่เป็นหยังคือบ่เอาออกมาจับคู่
โอ้ ย จางว่ามันเข่าจับคู่บ่ถึง
โอ
มันเข่าแต่
้
เห็นพอกันอยู่อะไร2 3มันบ่งามน่ะเด้
ครับ
พอกันอยู่อะไร2 3มันบ่งาม เลยจับพานเลยทั้ง2ทั้ง3เลย
ครับพ่อ
มันแต่เล่นแต่เลข72ออนไลน์หมดเนาะ
ครับ
โอ้จะได้จับคู่บ่ถึง
เสียดายอยู่พ่อแต่เลขวิ่งพ่อเขาอยู่แม่นบ่
ครับ เข่าอยู่ก็บินเข่าอยู่
ครับ
แต่คิดว่าโอ้เนาะว่าเนาะ จับคู่ยังได้จังมือถูกนี่ว่าเนาะ มันมาเป็นโจสองตัวแย่งกันตรงรองอยู่แหละ
<laughs>
แต่มาจับเอาว่าเนาะ ไปจับตัวยืนเฉยอยู่นะครับ
ครับ
เป็นไงพระโจกมานเนาะ
พ่อได้อยู่พ่อ ได้เลขเก้าน่ะเลข83นั่นล่ะ
แมน พ่อเพิ่งเก็บอยู่ เห็นอยู่เห็นเส้นซองเห็น ไปเอาพญาไม้นั่นน่ะเห็นอยู่พญาไม้เดี๋ยวนั่นล่ะ
ครับ
บุญโจก็บอกว่ามี3มี8มี2อยู่
ครับ
กับ มันเป็นน้องจิตท้องใจผู้ย้ายคน เป็นเลข8นี่เป็นเลขขายไอ้เราบอกกันเห็นจิตบุญโจ
ครับ
บุญโจก็ว่าเห็นเป็น8เป็น3เป็น2อะไรเรียนว่าบุญโจ
โอ้ครับ
นั่นล่ะเรียกว่ากันอยู่ในเมืองกันอยู่
ฝนตกบ่ล่ะพ่อ
เส้นทองพลังเงิน ไหนครับ
ฝนตกบ่อยู่พุ่น
โอ้มาเรียวตัวบนมืออยู่ห้องกันนะ
โอ้ยอยู่ซื่อๆก็ตกมาดีอยู่นี่ก็ได้พายุเข้าบ่
แม่ยกเป็นยังไงบุญโจพี่เนี่ยชื่อที่กระตกมัน
อืม
ฝนมัน ฝนโซฟาอยู่นี่แหละ
ครับ
<laughs> พอได้นั่นดอกก็ได้ มือวาน ก็ได้มาได้ ยังเล่าเจ้
โอ้ได้เล่าวบ่พ่อ
มาได้เล่าอยู่วานนี่
โอ้ดีดีดีพ่อดี
เดี๋ยวเล่าไว้ทุนขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวหลายดอก2,000 3,000นี่ละ
โอ
วันทุน้
ดีดีดีพ่อ
มันนี่พอได้ออกไป ตามยานอะไรชี้เลยมันเนี่ย
โอ้
เห็น
ลงอยู่ที่พ่อ
ก็เรียก ได้เบิ้งโชค
ผมลงอยู่ที่ยานาคีนะ
เห็นอยู่เบิ้งอยู่
ครับ
บ้านจงอยู่ บ้านเบิ้งอยู่ เห็นยาอะไรชี้เห็น นั่นอยู่เบิ้งกันอยู่นี่แหละ
ครับ
เมื่อวานก็ของยาอะไรชี้ของว่าน
ครับ
เหล็กมันออกไปสลับของเราก็เรื่องของเรื่องถือคำ
โอ้
สลับ3ไปอยู่ตัวหนึ่งสลับ หาไปอยู่ตัวหนึ่งแต่เนี้ย
ครับ
ปัดชุนเจปัดมาเอา สองตัวบนโอ้สองตัว โอ้ยเอาไงอ่ะเนาะ แต่กุญแจมันเล่นมันเป็นบนเลยแม่มันบอกกลางไหมร้องบ่
เออ ครับ
เห็นด้วยเลข62กับยาขี้บอกไม่เต็มเลย บอกพ่อมดอ่ะ
ครับ
เห็นด้วยเลขเล่าของยาขี้เลข62แล้วก็บอกพ่อมด เห็นด้วยเบิ่งอยู่
ครับพ่อ
กับมี อยู่เนี่ยถึงหลายคนอยู่
อืมครับ
3 4 0แบบยุ่งกันหลายคนเหมือน คนหนึ่งมากเหมือนกันนะฮะ
ครับ
มีมาถึงหลายคนอยู่เมื่อวานน่ะ
ครับผม
ถึง3-4 คนอยู่คนอยู่น้ำกันนะ
อืม
บอกคนเดียวก็เถียงเขา
<laughs>
เขาบอกว่าโยแดดร้อนเราไม่เอาน้อยเว้ยเนาะ ก็มีแน่อยู่ละกันเนาะ
จังใดเป็นผู้เซียนคำนวณแท้ๆคือบ่ถูกนำเขาบัดนี้
นั่นล่ะผมบอกว่านั่นบุญโชคพ่อว่านั่นแหละ มือดันพ่อบอกอยู่กับยายโอ้ย จ่อเลขจ่อนี่ แบบ32 23เจ้าก็ว่าจับมึง ก็พ่อฝันที่บุญโชค
ครับ
ฝันว่าพ่อได้ไปช่องเบื้อค่อย23มันน่ะ
ครับ
ไปเราจังที่ไปยังน่ะไปฮอนแล้ว ไปอยู่หน้าสถานีเขานั่นล่ะ
โอ
วนเวียนอยู่หันล่ะเอ้า
้
เดี๋ยวฝันกูมาหยังหันว่า
ครับ
ถ้าเดี๋ยวว่าอันซ้ำเมื่อก่อน อ๋อแม่บอกกับยายโยฝันไปช่องเมื่อค่อย23เนี่ยวะ
อืม ครับ
เป็นเรื่อง2332เหรอวะ
ครับ
โอ้แล้วก็วนเสียโอ้มันก็ตรงเลขในตารางอยู่ หาว่าบ้านออกเลย
ครับ
บอกยายเลยตายอย่าว่าดอก วันว่าจะไปช่องเวิร์กพอยต์หมายเลข23มาล่ะ
ครับแม่นครับ
เมื่อกับเหล็กในตารางก็ขอนด้วย แต่มันเป็นน้ำโชคน้ำดวงนะน้ำโชค
แม่นแม่นพ่อ
เขามาตรงๆทั้งเอาว่าเป็น คือเซียน42ล่ะ
ครับ
เขาว่าเป็นเนี่ย ออก ฉายา42ตรงๆเอาว่าเป็นนี่เนาะ
ครับ
ยังอะไรอยู่
แต่งวดเบิ่งหนึงเลขเพิ่นเข้าดิ
ครับพอมึงอยู่เขาอยู่ ตัวนี้พ่อตามมึงอยู่เนี่ย
ครับ
นี่พ่อตามมึงอยู่ เขาพ่อใส่แน่เลขเล่าเลข ไอ้ฮานอยนี่ละตามของเส้นลงแน่เส้นเตี่ยแน่หรือว่า
ครับ ครับพ่อ
พ่อได้ใส่กับว่าขาดทุนไรหรอกว่า
ครับ
เป็นไงกับว่าถึงวันกับว่าขาดทุนกับมีทุนต่อไทยอยู่
ครับ
เอาเหมือนมันก็
อ่ะยองเลยพ่อ
เอาเลยเนาะ
ครับ
เลขตารางที่ตัว มีหาร9
ห้า ห้าเก้านี่ติดกันบ่พ่อหรือว่าอยู่ข้างล่าง
ติดกันครับติดกันเลยบุญโจก
อ่า 59ครับ
ข้างล่าง60
หกกับศูนย์ครับ
ครับ พอจับคู่ให้ได้บุญโชค
ครับพ่อจับเลยพ่อ
59
59
50
50
96
96
90
90
พอจับ3ตัวให้596
596
เด่นหน้าเนี่ยบุญโชค
เด่นหาพ่อ
ครับเด่นหา ตาราง6ตัวมันมี4
4
8
8
7
7
2 1 3
2 1 3
พอเด่นให้8
เด่น8
ครับ ที่นี่พอจับคู่ให้2 4
จับคู่กับมี2 4
8 2
8 2
7 8
7 8
4 8
4 8
1 1
1 1
แล้วก็3 7
3 7
พอจับ3ตัว4 8 2
4 8 2
ครับไม่ใช่หลับบุญโชค
ครับพ่อ โอ้มักน้ำแล้วล่ะพ่อเลขข้างบนนี่นะไอ้เลขไอ้ชุดเน้นเนี่ย เด่นหานี่เด่นหานี่แต่
ครับ ครับ
หา จังใดล่ะ หาครูมาจับใส่ดีๆเนาะพ่อเนาะนี่หรือว่าสิเขาของพ่อบุนี่นี่ที่พ่อจับครูไว้นี่
ครับ ถ้า FC ตอนไหนเพิ่นบ่มักตัวพอจับคู่ให้เพิ่นจับ ในตารางให้เลยบุญโชค
ครับ
นั่นล่ะทั้งเลขตาราง6ตัวทั้งเลขตาราง4ตัวนี่แหละ
ครับ
ถ้าเพิ่นบ่มักตัวที่พอจับคู่ไว้เลยใครเพิ่น จับใจกับเราเลยก็ได้ เพิ่นมึงเพิ่นว่ามักอะไรก็เพิ่นจับใจเลย
ครับพ่อ
ที่นี่เลขตาราง3ตัว4ตัวนี่ข้างล่างประจับ3ตัวหาของโอเค ครับ จะรับเล่น2ตัวเลยก็ได้แบบเนี้ยบุญโชค
ครับ
รับเล่นเลย2 3ตัวที่พอจับไปเนี่ย ตาราง6ตัวกันพอจับคู่ไว้6คู่นี่ ถ้าติดที่เพิ่นบ่มากอะไปเพิ่นจับในตารางเลย
ครับผม
ครับจับตารางเลยดึง8ใส่เลยก็ได้
อืมครับ
ครับ 8พ่องวดนี้พ่อคิดว่า8อยู่หลักร้อยป่ะบุญนำโชค
โอ้คิดว่า8อยู่หลักร้อย
แมน
อืมครับ
หลักร้อยพ่อคิดพ่อ ตอนที่พ่อเห็น ของพ่อนะ
ครับ
พ่อคิดว่า8อยู่หลักร้อยป่ะ ล่ะมีพอมี6ตัวเลยล่ะ
อืมแล้วมีโตมักส่วนโตบ่พ่อบ่ว่าสิเป็นชุดเน้นกับชุดเต็มเนี่ยมีโตมักส่วนโตมักแห้งๆบ่
ตัวมาชุดเน้นนี่ลงเกิดบุญนำโชค
ครับ
พ่อมักหาเข้ากับเข้าหัวกับชุดเน้นนะ
59กับ96
แมน
ครับ
เนี่ยพอมัก2ตัวเนี่ย ชุดเต็มพอมัก24 82ไหม
24กับ82
แมน
อืม
เนี่ยพอมักเล่น2ตัวเนี่ย
ครับผม
ชุดเต็ม พ่อก็เล่นอยู่แต่พ่อก็เล่น32จับมาถึง32เหมือนโชค
อืม
แต่ที่ได้โยเลขเขาเต็ม2ตัว ขามไปทั้ง2ตัวเลยเนี่ยมาจับกูเลยเนี่ยโอ้โห
คิดว่ามันบ่งามติพ่อเลยบ่ดึงออกมาติ
แม่นคิดว่าบางอย่าง พ่อมันมาเล่น31อะไรอ่ะ
อืม โอ้
31 03 04
ครับ
ข้างล่างพ่อเล่นเคลียนอยู่ แต่พอว่าออก332โอ้โห ขาม32ตัวเดียวเลยนี่ไหม
อืม
31พ่อก็ดึง03พ่อก็ดึงเนี่ย
ครับ
พ่อดึงก็31ฮอด05
ครับผม
โอ้โห รถก็เล็ก กูจะแล้ว972พ่อพ่อเล่นเลยเด้พอว่าดึงแล้วมันดังหมด
ครับ
พอดึงเอาก็ดึงเอาเนี่ยแล้วพอมาดึงเอา972
ครับ
พอว่ามันดังมันก็บอกอยู่นี่
อืม
มันดังโอ้มันดังก็นั่นเลยเด็ก
ดังแห้งอีหลีพ่อ
ครับ
ดังแห้งก็ระเบิดอีก
แมน มันก็ว่ามึงออกมาน้องเลย ตัวนี้วะ มันก็ว่ามันดังอะไรบ่ออกบ่ออกมันก็ว่าบ่ออก
ครับ
ออกแล้วมันดังเหล็กดังมันบ่ค่อยออกนะบ่ออกคิดก็คิดถือยก
ครับพ่อ
พอมาดึง31มาดึง03 04 05แล้ว
ครับ
ตายวันนี้ดอก23 32ยืนได้เลยอยู่นากันอยู่ไหนหมดกลับได้นี่ไหม เงียบแถว
เสียดายเนาะพ่อเนาะ
ไม่ได้ใช่ได้ มันนั่นเอง มันเป็นโชคน้ำดวงอย่างนี้เลย
ครับพ่อ
เนี่ยเห็นเป็นตัวโยงอย่างมาจับคู่กันยังแข่งอยู่นะ ดวงมัน นั่นก็บ่ได้อีหลีเด้นี่แหละเขาว่า
ครับ
บุญมีแต่กำบังอะ
ครับ
<laughs>